สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยุพยงอธิรักษ์ศรีนะคะ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนสุรวิทยาคารสหวิทยาเขตหนึ่งค่ะ ส่งผลงานเข้ารับการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศของศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ด้านที่ส่งเข้ารับการคัดเลือกนะคะ คือนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ชื่อผลงานคือแบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความบูรณาการกับเทคนิคบันไดหกขั้นค่ะ ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศนะคะ การอ่านค่ะ การอ่านเนี่ยจะมีความสำคัญและความจำเป็นอย่างยิ่งในสังคมปัจจุบัน เพราะการอ่านนี้นะคะ จะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์ ความรู้ ความคิด บุคคลที่มีสมรรถนะการอ่านอย่างแท้จริงอะค่ะ จะสามารถนำประสบการณ์ความรู้ความคิดเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและก็สังคมได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การอ่านจับใจความเนี่ย เพราะว่าการอ่านจับใจความเนี่ยเป็นพื้นฐานของการอ่านทั้งปวง หากผู้เรียนนะคะมีทักษะในการอ่านจับใจความสำคัญแล้วเนี่ยจะนำไปสู่การอ่านวิเคราะห์สื่อประเภทต่างๆเนี่ยได้อย่างมีคุณภาพนะคะ เป็นประโยชน์ต่อการเรียนการศึกษาต่อ แล้วก็ยังเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะช่วยให้ดำรงชีวิตอยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ยได้อย่างรู้เท่าทัน ช่วยพัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพ สามารถที่จะมีส่วนร่วมและก็เป็นสมาชิกในสังคมแห่งการเรียนรู้เนี่ยได้อย่างสมบูรณ์นะคะ แต่จากผลการทดสอบต่างๆ อย่างเช่น การวัดและประเมินผลความสามารถในการอ่านการเขียนของนักเรียนระดับมัธยมศึกษาเนี่ยเราพบว่ายังมีนักเรียนเป็นจำนวนหนึ่งอะค่ะที่มีผลการประเมินเรื่องการอ่านเนี่ยอยู่ในระดับปรับปรุง และก็ในการประเมินระดับนานาชาตินะคะ คือการประเมินความฉลาดรู้เรื่องการอ่านของนักเรียนไทยในโครงการพิซซ่าเนี่ยค่ะพบว่าสมรรถนะความในเรื่องของความฉลาดรู้ด้านการอ่านของนักเรียนไทยเนี่ยยังอยู่ในระดับต่ำเมื่อเทียบกับประเทศในกลุ่มสมาชิก ดิฉันนะคะก็เลยผู้รายงานดิฉันผู้รายงานนะคะก็เลยมีความสนใจที่จะสร้างแบบฝึกทักษะเพื่อพัฒนาความการเรียนรู้เรื่องการอ่านจับใจความให้แก่นักเรียน แล้วก็เลือกที่จะนำเทคนิคบันไดหกขั้นมาบูรณาการในการสร้างสื่อในครั้งนี้นะคะ เนื่องจากเทคนิคบันไดหกขั้นเนี่ยมีความชัดเจนเป็นเทคนิคที่มีความชัดเจนเข้าใจง่าย แล้วก็ได้รับการยอมรับนะคะ จากสถาบันภาษาไทยเลยนะคะของของเราเลย วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงานนะคะ วัตถุประสงค์ก็เพื่อสร้างและก็พัฒนาสื่อการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยแบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความ นะคะ บูรณาการกับเทคนิคบันไดหกขั้นค่ะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิฉันได้รับมอบหมายนะคะ รับให้รับผิดชอบวิชาสอนวิชาภาษาไทย ทสามสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง เทอมต้น แล้วก็วิชาภาษาไทย ทสามสองหนึ่งศูนย์สอง ในเทอมปลาย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะคะ จำนวน เก้า ห้อง รวมนักเรียน สามร้อยสามสิบเอ็ด คนนะคะ เป้าหมายเชิงปริมาณ จึงเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้ง เก้า ห้อง สามร้อยสามสิบเอ็ด คนค่ะ เป้าหมายเชิงคุณภาพก็จะตั้งไว้ว่านักเรียนร้อยละ เจ็ดสิบห้า มีผลการเรียนเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญเนี่ยนะคะ โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านเนี่ย จับใจความ ที่บูรณาการกับเทคนิคบันไดหกขั้นเนี่ยอยู่ในระดับ สาม ขึ้นไปร้อยละ เจ็ดสิบห้า ค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ ก็หนึ่งเลยค่ะ ศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดสาระการเรียนรู้แกนกลางนะคะ แล้วก็มีการออกแบบหน่วยเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ นะคะ มีการศึกษาหลักการอ่านจับใจความสำคัญด้วยเทคนิคบันไดหกขั้น นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อออกแบบหน่วยเขียนแผนแล้วก็จะมีการสร้างแบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความโดยบูรณาการกับเทคนิคบันไดหกขั้นนะคะ แบบฝึกทักษะที่หนึ่งนี้ก็จะเป็นการอ่านตั้งคำถามนะคะ การอ่านเพื่อตั้งคำถามเลยนะคะ ก็มีภาพให้ดูเป็นตัวอย่าง หลังจากที่สร้างเรียบร้อยแล้วก็มีการทดลองใช้แบบฝึกทักษะ มีการปรับปรุงแล้วก็นำไปใช้จริงนะคะ ในในเทอมที่แล้วนะคะ ที่ได้ใช้จริงแล้วก็มีการเปิดชั้นเรียน ภาพที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในการเปิดชั้นเรียนเมื่อเทอมที่แล้วนะคะ แบบฝึกทักษะที่สองก็จะเป็นการอ่านหาความสำคัญ แบบฝึกทักษะที่สามจะเป็นการอ่านเพื่อหาคำตอบ นะคะ การอ่านเพื่อหาคำเชื่อมหรือเติมคำเชื่อมเพื่อตัดส่วนขยาย แบบฝึกทักษะที่สี่จะเป็นการสังเกตคำเชื่อมที่แสดงความขัดแย้ง และแบบฝึกทักษะที่ห้าหาใจความสำคัญได้ทุกบทอ่านนะคะ ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ผลที่เกิดกับผู้เรียน นะคะ จากตารางเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่านักเรียนในความรับผิดชอบนะคะ จะมีผลการเรียนเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญในวิชาภาษาไทย ทสามสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความบูรณาการกับเทคนิคบันไดหกขั้นเนี่ยในระดับ สาม ขึ้นไปร้อยละ แปดสิบสองจุดสี่เจ็ด สูงกว่าเป้าหมายเชิงคุณภาพที่ตั้งไว้ในร้อยละ เจ็ดสิบห้า นะคะ ผลที่เกิดกับสถานศึกษาก็คือร้อยละของนักเรียนที่สอบผ่านเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาเนี่ยสูงขึ้น สถานศึกษาก็ได้รับการยอมรับจากชุมชน ผลที่เกิดกับชุมชนก็คือชุมชนนะคะผู้ปกครองเนี่ยมีความเชื่อมั่นต่อการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนสุรวิทยาคารค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะครูก็จะมีสื่อแบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความที่มีคุณภาพ นักเรียนก็จะมีความสามารถในการอ่านจับใจความที่สูงขึ้น ปัจจัยความสำเร็จนะคะ อันนี้ต้องยกให้โรงเรียนเลยนะคะว่า โรงเรียนสุรวิทยาคารนะคะส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยให้ครูเนี่ยสร้างสื่อนะคะ สร้างสื่อในทุกรูปแบบนะคะ คือจะสร้างสื่ออะไรก็โรงเรียนก็ให้การสนับสนุนโดยตลอด รวมไปถึงหลักสูตรสถานศึกษาด้วยค่ะ ก็จะมีความยืดหยุ่นเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ในทุกรูปแบบเหมือนกันนะคะ ทำให้ครูทำงานได้สะดวกแล้วก็ง่ายขึ้น บทเรียนที่ได้รับนะคะ ครูผู้สอนเนี่ยได้พัฒนาตนเองอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ครูผู้สอนเนี่ยค่ะได้ศึกษารูปแบบควรที่จะศึกษารูปแบบเทคนิคการสอนเชิงรุกเนี่ยซึ่งมีหลายเทคนิคมากนำมาใช้ในการออกแบบหน่วย แล้วก็เขียนแผนการจัดการเรียนรู้ค่ะ ครูผู้สอนควรจัดหาหรือผลิตสื่อการจัดการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้จากสื่อที่มีคุณภาพ การเผยแพร่การได้รับการยอมรับนะคะ แล้วก็รางวัลที่ได้รับนะคะ ก็จะมาจากหนึ่งเลยนะคะ ก็มีการเผยแพร่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ และในเทอมที่แล้วนะคะ ก็ได้นำเรื่องนี้มาเปิดชั้นเรียนนะคะ เป็นการเปิดชั้นเรียนด้วย แล้วก็ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีระดับ Smart Teacher ในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และเคยเป็นวิทยากรนะคะ ไปเผยแพร่ความรู้กับนักศึกษาวิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ในโครงการสัมมนาการใช้ภาษาไทยเรื่องเทคนิคการสอนและการสร้างสื่อสำหรับครูภาษาไทย ก็ได้นำเทคนิคบันไดหกขั้นการอ่านจับใจความเนี่ยไปเผยแพร่ด้วยค่ะ แล้วก็เผยแพร่ในงานมหกรรมวิชาการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ